สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วูดดี้เป่าท้องเสกลูกให้จ๊ะจ๋า จิ๊บวสุ จิ๊บ จ๊ะจ๋าอยากมีทายาทแต่เจอปัญหาใหญ่ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำเอาคนอิจฉาทั้งประเทศจ๊ะจ๋าพิมรตา ที่ล่าสุดวันวาเลนไทน์ตรงกับวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปี ทางด้านสามีจิ๊บวสุไม่รอช้าจัดเซอร์ไพรส์ก้อนโตให้ภรรยาสุดที่รัก เป็นเงิน สิบสอง ล้าน ทำเอาสาวจ๊ะจ๋าถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว ล่าสุดจ๊ะจ๋าได้เปิดใจไว้ว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นคุณแม่เบบีตัวน้อยๆ เอาจริงๆจ๋าอยากมีบุตรมากและพร้อมที่จะเป็นแม่คนแล้วจริงๆ คุยกับพี่จิ๊บอยู่ เรื่องมีบุตรว่าจะยังไงกันดี ซึ่งตัวจ๋าเองชอบบุตร จิตวิญญาณความรับผิดชอบจ๋าสูงมาก แต่มุมพี่จิ๊บเขามองว่าด้วยอายุของเราทั้งคู่ และด้วยสถานการณ์แบบนี้ มันจะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตสังคมณเวลานี้ แต่เชื่อไหมว่าจ๋าอยากมีบุตรถึงขนาดเช็ควันตกไข่ และดูกระทั่งดวงดาว เรียกว่าดูทุกทางเลยนะ และเหตุผลที่ตั้งใจจะมีบุตรปีนี้คือจ๋าเกิดปีหมู ถ้าบุตรเกิดปีเสือคือดวงจะส่งเสริมกันมันจะดี คิดไว้แล้วว่าฉันต้องมีบุตรภายในมีนาคมนี้ให้ทัน และคือประเด็นเองพี่จิ๊บไปถ่ายละคร กลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยแล้ว พอเราจะเริ่มเผด็จศึกเขาบอกเหนื่อยแล้วไม่ไหวจริงๆ จบกัน แต่พอบางวันเขาจะเริ่มเรากลับเหนื่อย ความต้องการไม่ตรงกันสักที ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เผยว่าจ๊ะจ๋าพิมรตา ปัญหาส่วนใหญ่คือเวลาค่ะ จ๋าอยากมีบุตรมาก พี่วูดดี้ จ๋าชอบบุตร และมีมั่นใจว่าจ๋าสามารถทุ่มเทเวลาเพื่อจะเลี้ยงคนคนหนึ่งได้เต็มที่แน่นอน โดยจ๋าไม่บกพร่องต่อการเป็นภรรยา แต่ปัญหาคือว่าเวลาเราไม่ตรงกันเลย ไม่ใช่ว่างานยุ่งนะคะ แต่ว่ากลางคืนเขาไม่นอน จ๋าเพราะต้องทำงานกลางวัน ถ่ายละคร หรือต้องไปร้านดอกไม้แล้วจ๋าก็เหนื่อยมากช่วงเวลาสี่ห้าทุ่ม แต่เขาทำโน่นทำนี่ ต้องรอเที่ยงคืนส่งไลน์ทักทายเพื่อน ถ้ามีข่าวสารก็ต้องอัปเดตเช็คดูก่อน ข่าวนี้ชัวร์หรือมั่ว แล้วค่อยส่งไป เหมือนคนละเวลา หรือทำการบ้านไม่ได้ค่ะ ถ้าจะทำการบ้านต้องหาเรื่องทะเลาะค่ะ แต่คือปัญหานี่ไม่ใช่ของจ๋าคนเดียวนะ คุณแม่บอกมีบุตรให้แม่สักทีสิ อยากเป็นยายแล้ว จิ๊บช่วยมีบุตรให้หน่อยสิ คุณแม่บอกเสมอค่ะ ในส่วนครอบครัวของเธอและเขา โอ้ยทุกคนอยากให้มีบุตร จ๊ะจ๋าบอกนี่ตั้งค่าหัวเลยนะ แม่พี่จิ๊บบอกว่าถ้ามีจะจ่ายเท่านี้ พอคุณแม่จ๊ะจ๋าทราบว่าทางคุณแม่พี่จิ๊บให้เท่านี้ คุณแม่จ๋าเลยบอกว่าจะสมทบทุนเพิ่มให้อีกด้วย ตั้งกันไว้เจ็ดหลักเลยค่ะ คุณยายเป็นคนจีนชอบทอง เลยบอกว่าทองที่มีทั้งหมดจะยกให้หมดเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ